บรรยากาศเนาะช่วงเช้าพอดีน้องเจ็โมงแล้วแปดโมงห้าสิบห้านะทีเก้าโมงแลเก้าโมงแล้วโดยกพอๆอับตลามมันนี่ยืนในป่าพอดีบรรยากาศก็คึมๆเนาะโดนห่อตาพอดีน้องทีห่อหี่ก็เขาให้รายๆเด้อยุย่งพอมีน้องยุย่งายแทอะไรวะเลยหอนะห่อตาไ้จะไกะ ก็สวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พีพ่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกับพ่อๆกับส่งสลายกันแล้วเนาะพ่อๆกับบอนิกาพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวป่าวัฒนาเฮาคือสิเนาะเมื่อกี้ก็ไปเลาะยุงกัดจนอยากตายเลยนี่อันนี้กะเมาแน้วไหมบอนิกาเดี๋ยวหาบนตั้งโทรศัพท์กันเลยเลย ยากน้ำบนตั้งนี่แหละโอเคนะโอ้ยงานงานทำไมคือเกาคนไม่ยอมเลยหายุ่ากินคือเกาเมื่อไหนไปได้หอยไปกันสิหน่อยหมูกับขึ้นหน่อยเลยไม่เลิกเลยเนาะ พอเด้ไปเป็นหมูมันมีก็มาคนเดียวแต่ว่าโดยพอดีบม่ค่อยได้อันนี้ดอกพ่อเจ็บแขนไปเลยบอกตรงว่าเจ็บทรมานใชงไหมใครมีวิธีห,กหักษาในน้ำนี่เย้ยใครเคยเจ็บแขนหนักยูกัดทรมานเฉยเนาะ คนเจ็บทรมานแบบว่ามันมันอยู่อะไรน,นะมันอยนู่เจ็บแขวกกก็แขวมเพิพ่มไม่้องแขวเหลมสุดท้ายอะไรเจ็บเจ็บเสียจเป่าเจ็บนี่ตลาดฉันอย,ยากแบบว่าอยากเอาไม้จี้แขวไปจี้มไปงัดไปแกะออกมาคนที่ว่าเจ็บปวดฮะน้้วมันนี่อยู่คนนีอ้อราจำเปนยังน้ออีกก็าเบียกเต้า มีโลหะบางตื่อโอ้นาำเจ็บบาดแสลจอยาหายก็เคืนกข้หอ้องบไปนอนเจ็บมุมมุมมุม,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 ม แต่พรแต่พกรกระทบบะมี่เยมมอะไปหนเอยเจ็บแข่าก็คือมาออกมาให้เยอะคือเกาออกมาให้อยู่ฮักกีคือเกาเนาะคัาเป็นบรกกะถ้าถือว่ได้พ่อใหดตวกเลยเถอะ,อะโดยเนาะขอขอมาในปลาเลยพอดีเลยงูลายแทะกัะเจมมาเลย นนในแจกลาไ็่ปลวกแล้วไปขายเนาะทามันได้ก็พอได้ซื้อหาแกปวดเมื่อตัางสุดแล้ว่ไป่น่อยเจียบแคล่ฮะพอ,อยุงๆๆ จัดเจ็บดิวยรวยน้ำไม้หาทำมาหาไปยังเนาะหาไปเห็ดไม้ทงก็ได้นไม้สมแล้วก็เอาเห็ดไปกินนะรวยยแหน่บุ้มมี่นบ่มีไเลยนไม้กับมันบะยามมันบะอึด่ะโอ้ดว้าจะบรยงไรอมือ เอานะแม่ก็อยู่หน้าทางเขาเฮือนนี่แหละบ่เน่ากัน 你弄个啥？啥来哇？双、嗯、份的呢？ bò vui không? nhá Mà to rồi Một hùm một cái đi Hết buộc à bò hết hết để một Giờ bò bánh nhung lại ạ Hãy mình để con đi con Chúng má mày ยุงกลายเดินยังมาอีกสองอันดิโหยุงกลายเป็นตุ่มเลยกรณีมันทากันแจ้งน้อยหนึ่งเนาะโอ้คนตกมันมื้ชื่นเลยส่วยอไพี่น้องไปเบิ่งก้อพุนไาดิ แทเม่เไรเออคันหยาคุงกัดกะให้พ่อเฮ็ดปวดวับพ่อแบบมีราคาเนาะพ่อได้ไปขายสีย้อมียาอันแกปวดเจ็บแขวแห้งไว้บ้าผ่าเกือ,กอบลูบมือเด้อผม

คือจีเป็นไข่เลือดออกโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวสลาพาไปก่อผุนเลยบัดนี้ประหลัดก่อนทีทางเล่นเนาะเฮเอาหละท้ายเห็นปุ้มอยู่พี่เนาะเหม่ด้ฮอบๆอ ทำมาเมืมอ่อยใะนอะโอ้ห้อยกันนังง่งซ่เลยกน ใช่สายดีพาน้องชิงลายดรถนงสบายดีเอาจะอมาสีไปเท่านี้ต้นไงไ,ไปชื่อ,อนี้นำก้นให้แม่นไหมชองพันมาสิมีเงินชองพันไหมีเงินชองพันเขาชื่อก่อนคะฟาหกค่ะ มากกวน,นี้แต่ว่าบนทางเขาก็คา,าวเดียวฮักกัโอ้ตัวเขามาก,กันเจอโชคดีขนาดนะั้นเจอกองเตื <c oughs> นนอนชาแน่น้อคนกะ ก็มีเงบอสบ่บอนถ่ายแบบน,นังเนาะหาถ่ายตามทางอยู่นี่น้ำไม้สแสดงเด็กโ,โอเคพามีนองสลาคุดน้ำไม้กันเนาะดวงดีนะมูนี่เหนื่อยดิอ้ายโอ,โอ๊ยโอ๊ย Thôi để ngợi đi Để ngợi chi là xa lên cái đấy rồi đi đẹp không nhạc lắm

โอเคนาะนี่เสียรทางในดีกว่านี่นี่พูดย่ายพอเฮ้ยเปิดเลยเหเมาน้ำเลยไม่ได้มาไปเรียกหรอเพราะนั่งทามันแห้งเพราะต้องทวมทวนบอเรียกมันต้องมีลูกมันต้องมีน ให้ลงโชคจับฟ้องให้จับกับจับไีดีเนาะหยาบผ้าไอ้หน่อยลูกเก็บขอน่ี่เราใหม่นะเอาเอ้าโอ้โหโอ้โหยังแล้วโหูไม่ล่นไม่ล่นไม่ดอกเขาเอาแน่แน่แน่ไรลงแล้วจับดีเลยเอาของเอาขอนลงให้หน่อยลูก วันนี้ชนพอดีเห็นปเทียทางนี่ยจะชวมาหา,หานมัมหนุ่กันเบ่งกล้องอีดเดินเจอบามาจับวันนี้เบ่งจะเป็นยังไงก็ขังฝนจะหาลาหาหาะยังขอาฝนกเมานีปเจอยองดีจังจะงหม,มันไผจังหมันฉามันเนาะบอนทำมาหาอยู่หก,กินกับมาีอยังทำไ่้งเจอดิซ่าเด็กเทียาาาดิ

ơi phó đỡ khám anh lượng nhung bậc lại đi chứ nào phải là làm tham ra hai nó mày tai gì đấy thành thằng nhung đây nên chẹt xa tê cầu vi như gì hả cha nhưng thành ho tên trên Trong no nhảy vào nhảy vô mình nhảy bên đây เออหนึ่งหมดา่นซะโอ้ยเสียมกะออกไปนอกออกไปทานนอกไปยุ่งไปเอาไปทานไม่จะร้านเยอตาหรอกใส่ที่เ네ดียวมีอะไ nó nghiẹt đó, lưới cứ căng này, đi, à, này cái đấy rồi, thế, tao ta cái này luôn, hai thằng không bao tử, cẩn là sẽ ở ngoài นั่งทังไล่้ดยมอสกัน่ะโอ้ยอะไร้าละ่ะหมดเด้ว,น,วน,นั่งโชคเพลินอยู่แล้วทนนะ มาบัลลเบรกป่ะวะต่นนี้เด้ออกมาแลวเนาะเฮ่เอาใส่ถุงรูปนี้เอาเสียมขึ้มานี่ใช่ป่ะใช่เนาะทางเลยกขามเห็น เออฮักอะไรเดินย uh, ังต oh, ัวนเดียมองนัลูกมองเม่เไีรมาเอาไปขังกุดีกวกูหมดลายเส้ว้ายอดเจ็บตาจ็บตาเลยแบบนีโอ้ยโอยเลืแทกเีกันเนียวนี่แหละเขาอยากได้จะต้องข่ามาเอาเลนาะน้ำจะได้กระบุกจับดีเลยเฮย ม,มาไกไปขางพุ่นทางยาวเลยเนาะยัดไปหูหลรกย,ยังคอเฮ้ยพ <c oughs> ากันหมุนถักหมุนแน่เห็นเนาะโอ้ยเจ็บงี้ยวาเถอะงั้นี่กอะน้องโชคตัวใหญ่ไหมแม่มออตัวน้อย <c oughs> Ha. Kia re ba. เขาไม่แข็งคนกับบุค้าดึงเราแบดนี้ต้องไปก่อนกเลยจะมือก็ลูกข้าพากวีถ้าพอมะซาวต้องไกับโแหงเนาะมันดีไง พากันมาหาโนมัยพีมน้อง,มา,อองมาหาบึงเฮ็ดจะเฮ็ดนี่ยากเลยหนึ่งเนาะทางสลากาัะได้แล้วโนม,นม,นมนไมเดี่ยวนะโนมิโมาหาซอยเมื่อเราเปล่าต้มมันจำเจีวกระแซบขัดใส่ไข่เนาะบอกมีไข่แต่ววาเห็ด้องเห็ดกินแล้วกินเขาแล้วกัสิไปหาเห็ดเวียวกต่ออีกเนาะ พ่อเนี่ยซียมสียาีเจ็บแขวแล้วกันสียมสียาให้แม่เลยเพ่อแม่เนกรรมมันมรู้อักเสบเนาะแล้วกันนั่นมาใครลังต้องได้ผ่าตัดช่วงๆข้างเลยแ,แต่กระบาดอกไม่ได้ไมทำเป็นมาแบบไปะกับ,บาอยหา่ให้เกิดขึ้นแบบนี้พอพอแตงเด็กขาดเลยพม่ดแต่ว่ามันกะเลือกไไอะไรเนาะ ความเย็บความเป็นตอนแรกยังนุ่มๆกับแข้ง,แ,ขงแห้งอะไรพอให้เรื่องนักไปสะสมไปสะส,ส,สมไปมัน,นกันักเขานักเขามันก็มาสูนรวมบัดเดียวาสบายดีลูกไปมื่อเฮาสบายดีเชื้อเราเชื้อมาให้หน่อยซื้อซุนรวม <laughs> ขี้ต้มผูเจ้ากับผักกูียากพัก,กไม่ได้โอเคเนาะพาี่พี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ อยากเป็นก,นก,นลนกำนนลังใจสลายติชมคอมเมนต์บังคิบสลาดแต่จนจนจนได้ที่บอกความโคตรสนานกับเขาเพิ่งขอบคุณเลยนะเด้อสลัดมือกับเขาค่ะ